นะจังหวะตรงนี้นะ มันได้ยินเสียง ขอเช็คหน่อย ใช่จริงๆครับทุกคนโดนเปิดละ โอ้โหยิงไม่โดน AK12 AK12 สโคป 3.5 นะ ขอพันยาก่อน เมื่อกี้เห็นป้ายเป็นตัวคนเฉยเลย ใส่เต็มแม็กเลยเมื่อกี้ โอ้โห ไม่โผล่ด้วย แสดงว่าเจ็บเหมือนกัน น่าอยู่ด้านใน เขาชาร์จแล้วครับ ตาบอดตอนนี้มองไม่เห็นละ นี่ปาไม่โดนเม็ดหนึ่ง เสียกระสุนฟรีเลย ข้างล่าง อ๋อ skill ไฟฟ้า อุ๊ย ไม่ใช่ คน ตรงเหลี่ยมครับ ตรงเหลี่ยมเมื่อกี้ เจ็บเลย สักครู่ครับ สักครู่ ใจเย็นนะ โอ้โห เพื่อนเก็บไป2ครับ จังหวะนี้ อยู่ตรงเหลี่ยมนี้แหละ ขอรูทของแป๊บ ของก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตัวนี้ แต่ว่ายิงผมเจ็บอยู่ ยิงผม แขนเป็นแผลนิดหน่อย กระสุนก็เป็นกระสุนเวล2กระสุนเขียว นี่คน ผมเห็นโผล่นี่ มาแล้วอยู่ตรงนั้น ผมชาร์จเลยแล้วกัน
Flashing drone out.
เต็มเต็มครับ เข้าหัว ยาเพื่อน โอเค คิดว่าเพื่อนจะมารูทของเราซะแล้วอะเมื่อกี้วิ่งมา ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ เก็บไปก่อน เอาแค่ของราคาแพงไปก่อนครับ เช็คดู แค่นี้นะ ข้างล่างบอทหรือคน ข้างล่างก็น่าจะเป็นบอทนะ น่าจะอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ โอเค ตัวนี้อยู่ตรงดาดฟ้าปะ อยู่ข้างล่าง ตีนอยู่ข้างล่างนะ มันยิงเพื่อนอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน โอ้โห ได้แบตเตอรี่ สีม่วงราคา 20,000 วะ เอาสีฟ้าก่อน ไม่พอ ต้องเอาช่องข้างล่าง ต้องทิ้งอันหนึ่ง โอเค ได้แบตเตอรี่มาหนึ่ง อยู่ข้างล่างเรานะมันยิงกันอยู่ นี่ไง โอเคร่วง มีต่อนะเพื่อนบวกอยู่หรือเปล่าเนี่ย ข้างบนเหรอ นี่ไงข้างล่างเพื่อนยิงอยู่ โอ้ย เจ็บคือ ข้างหลัง โอเคเพื่อนเก็บไปสองอะ ขอพันยาก่อน ขอพันยาก่อนดิเช่ ยังไม่ตายก่อน แล้วเพื่อนยิงอะไรตายอะ ขอดูศพนี้ก่อนมีอะไรบ้าง ของกล่องศพนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ของก็ธรรมดานิดหน่อย น่าจะวิ่งกล่าวว่ามาฟาร์มอ่ะ ทำไมมีสองตัวขึ้นเพื่อนบวกอยู่เหรอ ใช่เหรอเพื่อน อีกตี้หนึ่งเห รอ
Watch out for the flash.
เดี๋ยวอ้อมหลังให้โอ้หนักหนักกระเป๋า โอ้มันยิงผม แขนถลอก ข้างๆนี่หัวแตก อีกตัวหนึ่งนะอยู่หลังรถ ใช่ไหมในควันเหรอโอเคดาวตายมาละ ขอเช็คก่อน โอเคตายมาละ เพื่อความชัวร์ครับแบกกล่องนี้ไปฟาร์มกินคนเดียว ศพนี้ของเราครับเรายิงครับ ที่เหลือเพื่อนยิง ศพนี้มีกระเป๋าม่วงครับ โอเคเราต้องอยากได้พอดีอยากได้กระเป๋าใบใหม่ นี่ กระเป๋าช่ำๆราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะกระเป๋าสีม่วงใบนี้ กระเป๋าเวลอะไรวะแต่เป็นสีม่วงอะของแรอยู่อีพิกวะ ขอวิ่งฟาร์มอีกจักหน่อยก่อนออกนะครับทุกคน ตรงนี้มันชอบมีของดีครับ ในกล่องแบบเนี้ย นี่ ได้โดนกับ อะไรอะ ไทม์อะไรสักอย่าง <laughs> นั่นแหละ เอากระเป๋าทิ้งเลยกันเพราะว่า กระเป๋าราคาถูกกว่านะ เอาของได้แพงๆไปนะครับต้องจัดของดีๆหน่อย เฮ้ยเพื่อนใจเย็น ราคาไหนใกล้เคียงกันผมก็ เลือกยากอยู่นะเอาของที่แพงที่สุดไปดีกว่าครับทุกคน ถ้าเป็นไปได้ของที่แพงที่สุดไปครับ ขอฟาร์มก่อนน่าจะไม่มีคนแล้วล่ะเราเคลียร์ไป3ตีแล้วเมื่อกี้ น่าจะยังไม่เอาคนลงมาหรอกมั้ง ฟาร์มไปก่อน เอาเฮ้ย ได้คีย์การ์ดเฉย คีย์การ์ดสีม่วง 300,000 ป่ะ โอ้โหอันนี้ กระเป๋าเต็มแล้วสิ ได้คีย์การ์ดสีม่วงครับทุกคน ราคา 300,000 ตอนนี้มูลค่าในตัวเราก็ 1.3 ล้านนะ <laughs> 1.3 ล้านแบบหน่อๆเลยอ่ะโอ้โหโดน คุ้มกว่าครับเอาโดนไปดีกว่า เอาโดนไปดีกว่าครับ เรามาฟาร์มดูนะแถวนี้น่าจะได้อยู่ เนี่ยเฮ้ยคน ผมว่าผมจะมาเปิด ทางหลบหนีตรงเขื่อนผมเจอคนว่ะ สักหน่อย เปิดมาดิหัวแตก ผมนึกว่าหมดแล้วตีหนึ่งมาจากไหนวะเนี่ย มีเพื่อนไหมเนี่ย แต่ได้ยินเสียงฝีเท้าตรงนั้นเนี่ย เพื่อนเคลียร์แล้วเหรอ ข้างล่างเหรอวะ ผมว่าข้างล่าง ผมว่าข้างล่างว่ะ เดี๋ยวไอ้เพื่อนเคลียร์นะเนี่ยเพื่อนเข้ามาละ ตรงนี้เหรอ นั่นจะมีตัวนี่คลื่น โอ้โหยิงระเบิดใส่เราแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยดองไปดี <laughs> เราเก็บไป2เพื่อนเก็บไป1เหรอหรือว่ายังไม่หมด มันยังมีเสียงคลื่นอยู่อ่ะยังมีเสียงตีนอยู่นะ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า ผมระแวงนะครับตอนนี้เพราะว่าของในตัวผมมีมูลค่า 1.3 ล้าน 1.4 ล้านอยู่ นี่ 1.4 ล้าน แล้ว โอ้โหฟาร์มมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย มีของฟ้านี่ของทองอีกอันนึง ของม่วงด้วย ผมลืมหยิบของม่วงมาครับแล้วผมก็มาเอาอีกศพหนึ่ง ศพที่ผมยิงตรงบันไดนะ ศพตัวนี้ก็มีของทองด้วยอันนึงแล้วก็ของม่วงอีกอันนึงเมื่อกี้น่าจะหยิบคิมมา คิมมัน 30,000 กว่า แต่ผมจะเปิดประตู อะไรนะประตูเขื่อน ผมจะเปิดประตูเขื่อนไปเลยแล้วกันหลบหนีก่อน
Extraction point here.
ของในตัวเราเท่าไหร่อ่ะ 1.5 ล้านป่ะ <laughs> 1.5 ล้านแบบจุกๆอ่ะทุกคน โอ้โห ดูดิ 1.5 ล้านครับ โอ้โห เกมนี้ออก 1.5 ล้านครับ รวยเลยอ่ะ สุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะ บ๊ายบายครับทุกคน